เอาละครับผมครับในเกม Sniper Elite นะครับ2
Now, I was improvising.
part 3 นะครับ <laughs> โอเคเรามาลุยกันต่อจาก
Nothing in our intel had indicated that
part ที่แล้วดีกว่านะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไฟ โอ้ดีไฟน้อยน้อยเฮีย อ้าวนอนไม่ได้อีกนะนอนได้แล้ว เข้าไม่ได้อีกนะแม่งพื้นที่ก็ควรจะเข้าได้นะ ทำไมถึงกูต้องมาเมืองอีกแล้วเนี่ย อ้าว ซูมไม่ได้กว่านี้อีกแล้วเหรองั้นเราไล่ค่าแป๊บนะ นิ่มๆนวล นัวเลยมือ อ๋อมันเดินกลับครับมันเดิน อ๋อมันเดินมานี่ป่ะ ตายรวดเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ นะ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 ปั๊บปั๊บ โอเคอุ้ยปืนไรอ่ะ โอ้ช่างมันเถอะโอเคปืนเดิมเลยแหละมันสุดแล้ว นอนลงไปเลยนะ คานเอา อ้าวนี่ก็ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่มีใครใช่ไหม อุ้ย จำได้ว่าสองเมื่อกี้เหมือนมีคนยืนอยู่หนึ่งคนนะ มันหายไปไหนแล้วล่ะ โอเคแล้วกินเราต้องไปไหนครับ ลุกสิวาน โอ้โห โอ้สไนทำกูพลาดอีกแล้ว โอ้ย ทำไมผมตายง่ายจังเลยนะ รู้สึกเปราะบาง <laughs> โอ้ ไม่ตายด้วย ตายแน่นอนครับจังหวะนี้ อ๋อ เจ็บ <laughs> เจ็บ อ้าว ปัง เข้าไปเลย จงเจาะสมองมันซะ อย่าตะ โอ้ โอ้โหมันถึกอ้าวใช้เพื่อนเป็นอ๋อเจ็บ มันใช้เพื่อนเป็นกำบังนะฮะเลวชิบหายฮะ โอ้ แย่จริงเลยพวกแก แย่มากเอาเพื่อนเป็นกันบัง มันต้องอยู่อย่างฉันสิ <laughs> บูเต็มที่ครับ โอ้ นี่เดินยังถึกอ่ะจริงๆ โอ้ โดนกูละโอ้โดนกูอีกแล้วโอ้จะตายแล้ว หลบเพื่อนหลบโอ้โอ้หลบหลบ มึงหลบอะไรอย่างนี้ โดนไหมเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ อ้าวอ๋ออยู่นั่น ผ่านอย่างนี้ของมันนะ ไป ไปเถอะเนี่ย อย่ามัวเล่นอะไรอยู่เลยนะ โอ๊ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ไหนต่อเนี่ย ข้างใน ข้างในเหรอ มันจะไม่มีคนได้ยังไงนะโอ้กระสุนอะไรเอ้ย <laughs> อี อ๋อมันกระสุนใน sniper อีกแล้วนะ sniper เยอะเนาะ ชัก snipe ก่อนแล้วกันโอเคหมดแล้วโอเค ข้างล่างมีอะไรอ่ะน่ากลัวมาก มันเหมือนเป็นเกมหลอนเลยครับ ไม่มีใครนะ อ้าว กูเพิ่งบอกไปว่าไม่มีใครนะ
Что внутри? Только снайперская винтовка.
อย่าพูดมากสิ เฮ้ย รำคาญ ตึ๊ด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 เอ้ย งึบ ตึ๊บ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 งึบ โด เนี่ย ไม่มีใคร จุ๊บจุ๊บ อ้าวไม่ มีคนฮะ เอาไม่ต้องเลย อย่านะมึงอย่านะ อย่านะ เดินมานะมึงอย่านะ เอาเดินไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรด้วยนะ โอ้ อัพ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  มันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหไปไหนของมัน ตรงนี้เนี่ย โอเคแล้วล่อขึ้นมา โอเคปล่อยมันขึ้นไปหมดแล้ว มันอยู่ข้างบนมั้งนะฮะ อ้าวกูว่าจะ แบบน้อยๆเล็กๆน้อยๆข้างบน โอ้ย มันยิงแรงมากครับ ฝาไปก่อนเถอะ
Где принимают брошенное оружие?
ไม่ทันจะได้แดกหรอก บูเลย กลัวอะไร มีอะไรต้องกลัวอีก วู้ฮู้ ไม่ต้องกลัวแล้วฮะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ บุกเต็มสตรีมเปิดใช้งานการ์ด อ๋อช่าง เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ แน่จริงเอาดิโอ้โห ไหนบักใด ไหนไหนบักใครบักใครฮะ เฮ้อ กระจอก ใครๆก็สู้โอ้
Mosin Nagant 1891-31.
พระแสงปืนต้น ไม่ใช่
Beautiful.
ไอ้นี่มันสไน
The Russians sure know how to make a sniper rifle.
ไอ้ยะ แม่ นี่มันอันเก่าหรืออันใหม่ ดูสภาพมันเหมือนอันเก่ายังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ต่างกันโอ้ เอาทางนู้นทางนู้นทางนู้นมันทางไหนเนี่ยอะไรเนี่ยให้กูไปอะไรตรงนู้น โอ้ อ้อกระสุน ทำไมฉันเพิ่งเห็นนาย เฮ้ เออดี กระสุนนี้ไม่ขึ้นเลยเนี่ย มีกระสุนไหม ไม่มี เดินลงเดินลงก็ไม่ได้ ผู้ดี อ้าว โลกนี้มันจำเป็นต้อง cover เหรอครับ เดี๋ยวเหอะ รอก่อน ไม่มีอะไรนะไม่มีทองอะไรนะ ไม่มีก็จัดเรียงรายตัวเลย เข้า โอ้ กลัวอะไร ยืนตรงกลางแล้วยิงสไนเข้าไป โอ้โห โอเคเห็นอีกหนึ่งตัวตรงนู้น ไหนวะโอ้ย โอ้ย cover มันแรงเกินไปแล้ว นึกว่ามึงจะเดินมาอีกนิดนึง เอาท้องไปเลย โอ้ยสไน เดี๋ยวเหอะ อยู่ไหนวะ โอ้ อยู่นี่โอ้โห มีสไนข้างบนอีกนะ โอ้โอ้โอ้ แม่งไม่รู้สึกเจ็บเหรอ เฮ้อ คงไม่ต้องหาอะไรแล้วไอ้เฮ้ยอุ้ย อุ้ยทะลุมาได้ยังไงวะ <laughs> โอเคช่างมัน โอ้ โอ้โหยืนทำเป็นบอยแบนด์เหรอ นั่งส่องสไนอยู่ได้ฮะ นั่งส่องสไนเป็นบอยแบนด์ อุ้ย ลงไงล่ะเนี่ย ลงไม่ได้ด้วย ลงไหนเนี่ย เฮ้ยทางนู้นมีทางด้วยมีทางด้วย ไปเข้าอุ้ย บักได้ ไหนสไนชัวร์ครับนั่นไงครับ อยู่ไหนก็เท่านั้นแหละนั่นไง ปัง Hello boy แถวนี้ไม่มีใช่ไหม ไปงั้นก็วางใจ จิ๊บจิ๊บจิ๊บลงมา โอเคเข้าโม เอาไงต่อเนี่ยอ้าววางระเบิดครับ แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเอากาวไปติด <laughs> แม่งถ้าอยู่ก็หา โอเค แม่งตกลงน้ำก็ตายสินะ โอ้ ด้านล่างมีอะไรไหม เดินเดินเดินถอยหลัง น่ะ โอ้มีด้วยแฮะนะ มีอะไรบ้างเนี่ยไหนดูสิ E E E กดอะไรวะกดอะไรเปลี่ยนวะจำไม่ได้อ๋อกด Z <laughs> เอาหิน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ผมว่า มันจะโดนไหมเนี่ยอ๋อไม่โดนจริงๆด้วยงั้นก็ฆ่าแบบ อย่างนี้เลยแล้วกันนะ โอเค อ้าว เมื่อกี้เห็นตัวนั้นนัดอยู่ทางนู้น อีกหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวอะไรกันตรงนี้ก่อน เฮ้ยมันว่างว่ะ เฮ้ยไว้ หันไปน้อง เยี่ยม แล้วก็ยิงตูด โอเค ตายเงียบๆก็พอแล้ว เราต้องไปทางไหนนะ ไม่มีบอกด้วยนะ เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่ทางนู้นนี่ อาจจะวิ่งมีของ ฟูฟู เปิดเพลงหน่อย ฮึบ กระสุนปืนกลนี่ก็ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย เอา โอเค ตัว ตัวนั้นตัวนั้น อ้าว มาจากไหน อะไรเนี่ย โอ้ย แน่ โกงกูอีกไป โอ้ยโอ้โหสไนแม่งแรงจัด ใครมันกล้าทำอย่างงี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ตายด้วย อีเลย เปลี่ยนด้วยเป็นกระสุน บอกเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนปืนโทษ อ๋ออ๋อโอ้ ไม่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  cover อุ้ยกลับมาอีกกลับมาอีกกลับมาอีก อ๋อตาย โอ้ภารกิจยากอะไรอย่างงี้นะฮะ ดูท่าภารกิจนี้ท่าจะนานนะฮะ ชุบ ลงไปลงไป ผมต้องเคิร์ฟคู่ cover ไหม โอ้โหไม่ต้องแล้ว เฮ้ยวิ่งไปก่อน เดี๋ยวโดนสไนทีจอดนะเนี่ย โอ้ยนั่นไง ผมว่าแล้วมีคนไล่หลังผมโอ้ยไล่หลังผม โอ้ย เอาข้างบนครับมีข้างบนด้วย อยากได้ปืนใหม่ โอ้ย โอ้โห มาไปกัน5-6 ตัว โอ้ อ้าว checkpoint มันต้องอย่างนี้สิครับน้อง นานโอ้โหแม่งกะ อุ้ย ไม่ถ้าเดินแปลกๆ แปะ ดีที่มันตายนี่ โอเค โอ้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 มันเยอะอะไรกันเงี้ย โอ้ my god สวัสดีเพื่อนแม่เราเป็นใครเราเป็นใครโอ้โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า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  โอ้โอ้ เอานี่ครับเอานี่ไปกินครับ แย่แล้วครับ เหลือสไนครับเหลือสไนครับ สไนบูโหด อ้าว โอ้ เฮ้ย ยิงยิงยิงเอาไงอะ ฮะ มาเด้ อ้าว ไม่มาแล้วแหละ ใครมันพูดอะไรอยู่ได้ครับ เหนื่อยไหม โอ้ เหนื่อยการเปลี่ยนปืนด้วย โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาเอา ตายแล้ว โอ้รอดมาได้อย่างไรนะโอเคปีนไปเลย มีที่ปีนงี้ปีนไป วิ่ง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  ขึ้นอีก ขึ้นอีก โหแสงคลิปนี้น่าจะนานน่าพอสมควรนะฮะ อ้าว ทุกอย่างเพียบพร้อมไปกับมือนะฮะ นั่นนะ โอ้โอ้โอ้เหลือปืนสั้นโอ้ เหลือปืนสั้นโอ้ โอ้ อ๋อ ฮะ ฮะเฮ้ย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 อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งสไนสไน ปั๊บปัง ให้เวลากูหน่อย บุ้ม แลนด์มาร์ค โอ้กระจายพุ่งกระจาย เฮ้ย ภารกิจนี้เป็นโอ้ภารกิจที่เหนื่อย ทำไมกูมากูโดนเลยวะ ยัง อ้าวเฮ้ยอะไรขับเคลื่อนอยู่ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวสไนก่อน ใครมันเลงสไนโอ้ฮะฮะ เจอนี่ไปหน่อยคุณสลาตัน เฮือบิด เดี๋ยว อ้าวตายแล้วครับ ไปไหนอีก ล้ม อยู่นั่นอีกอ่ะ <laughs> นั่นแหละใช่เลยเอ้ยอยู่ไหนอีก ขอบคุณที่บอกที่ อย่าเพิ่งจบเพื่อนอย่า นะนี่ โอเค เราต้องทำอะไร อ่ะ อ๋อโอ้ อะไร เอา อ๋ออยู่นั่น อ๋อ นี่เสียงไม่อย่างเท่อะแจ๊กแก๊ก มีถังระเบิดแต่ไม่ใช้นะ คนดีจริงๆครับตัวนี้ โห เอาดิ โอ๊ยหล่น เอาดิสไนกูยังเหลือเป็นล้านโอ้ อ๋ออ๋อ ดูดิ โทรศัพท์ ไหนอีกไหนอีก โอ้ย เอ้าทางไหน อ้าว อยู่ใกล้มากครับจังหวะ sniper คนนี้ ทำได้สวยจริงๆอยู่ไหนอีก อ๋อล้มไหมโอเคล้ม เอยโอเค เราเน้นค่าอย่างเดียวครับเราไม่ต้องเน้น เรียกว่าอะไร snipe แบบซื้อแบบสแกน ไม่เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย เอาผ่านพ่อ snipe แน่เลยอ่ะ มันต้องอยู่แถวนี้เลยนะ อยู่ข้างบนนี้ที่ซุ่มมันเลย อ้าวของ เจอแล้วโอ้ ไอ้เหี้ย ล้มไหมล้ม ล้มไหมล้ม cover หืม หืม โอ้โหมันมาจากด้านหลังนี่เอง เอ๊ะ หลอกกูเหรอ โอเคเราต้องอ้อมไปทางนู้นสินะ โอ้ลุกขึ้นมา มาเท่าไหร่ก็มาเหอะ มาเท่าไหร่ก็มาเหอะโอ้ยโอ้โห อะไรวะ มีระเบิดด้วย น่ากลัวจริงๆครับ อุ้ย มาดิ มีป้อมเหรอ โอเคไม่เป็นไรเฮ้ย นั่นบนป่ะ นั่นไง จบซะเถอะอีหนูเอ้ยอ้าวอ้อล้ม นี่วิ่งโอ้ยวิ่งกลางจงแจ้งมาก โอ้โห อยู่ในบ้านเองเข้าปากกันไปเลยทีเดียว อุ้ย นั่นไง ไม่ตายเนี่ย จัดเต็มที่เพื่อน เอาวิ่งไปวิ่งไป นั่นแหละถึงจุดแล้วถึงจุดแล้ว วิ่ง วิ่งวิ่งกินเกียน ใช้กระสุนด้วยโอ้ <laughs> โอเคฮะ โอ้ นะครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เมื่อยกันเป็นระนาวมากเลยนะฮะ มันก็ฝาก subscribe นะฮะฝากดูฝากแชร์ฝากทุกอย่างนะโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับ